มันน่าจะติดอะไร
แกะด้านนี้ นี่ไง อุ้ย โอเค มองไม่เห็นนะ อยู่ตรงกล่องนะครับ ตรงนี้เป็น QR สำหรับลงทะเบียน นี่เป็นคู่มือ มีภาษาไทยด้วย โอเค สวัสดีครับ คลิปนี้จะมารีวิวใช้งานจริง เป็นเลื่อยโซ่นะครับ ไร้สายของ DEWALT นะครับ ตัวนี้ เป็นรุ่น นี้นะครับ DCM 565 ก็ได้โค้ดส่วนลดมานะครับ แล้วก็ได้สั่งไปนะครับ พอดี ผมได้สั่งซื้อตัวนี้นะครับ เป็น สว่านโรตารี่นะครับ พอดีสั่งแบตมา 2 ก้อนนะ มา เพิ่ม 1 ก้อนนะครับ แล้วก็แบต ติดเครื่องมาอีก 1 ก้อนนะครับ ก็เลยคิดว่า จะลองสั่งซื้อเลื่อยโซ่มานะครับ พอดีช่วงนี้ ทำสวนนะครับ ก็วันก่อนผมได้ซื้อตัวนี้มาเป็น สว่านใช้สายนะครับ สว่านไฟฟ้าแต่ต้องเสียบปลั๊กนะครับ พอดีในสวนมัน กว้างพอสมควรนะครับ หลายร้อยเมตรนะครับ ก็ไม่ค่อยสะดวกนะครับ พอดีจังหวะเหมาะซื้อตัวนี้มานะครับ ก็ มีแบตด้วยนะครับ ได้โอกาสนะครับ ตัวนี้ก็ ราคาค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็คุณภาพดีนะครับ ก็เลยตัดสินใจสั่ง เป็นเลื่อยมาเลยนะครับ เพราะว่าน่าจะใช้งานได้นานนะครับ ก็เลยลองดูนะครับ วันนี้จะไป ทดสอบใช้งานจริงกันเลยนะครับ ว่าประสิทธิภาพมันเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ขนาดความยาวบาร์อยู่ที่ 10 นิ้วนะครับ 25 เซนนะครับ ก่อนใช้งานก็เดี๋ยวผมจะเติม น้ำมันนะครับตัวนี้จะเป็นที่เติมน้ำมันนะ ก็หมุนออกมาแก๊กหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมจะใช้น้ำมัน เครื่องทั่วไปเนี่ยนะครับ เกตสำหรับตัวนี้เป็นน้ำมัน ที่ เหลือจากการเติม เปลี่ยนถ่าย รถยนต์มานะครับ ผมจะใช้ตัวนี้นะ ไม่ได้มีน้ำมันสำหรับ โซ่โดยเฉพาะนะครับ นี้เต็มแล้วนะครับ เผลอแป๊บเดียวนะครับอาจจะล้น พูดไปด้วยเติมไปด้วยนะครับ น่าจะล้นนะครับเดี๋ยวผมหาอะไรมาซับกัน ตัวนี้น่าล้นนะครับ ต้องหาอะไรมาดูดออกนะครับ เดี๋ยวลองดู ครับอันนี้น่าจะได้ละ โอเค ตอนนี้เติมแล้วเติมน้ำมันนะครับก่อนทดลองก็เติม น้ำมันเลี้ยงโซ่ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ตัวนี้เขาจะมีระดับ น้ำมันให้ดูนะครับตัวนี้เต็มเลยนะครับ ล้นแล้วครับ เดี๋ยวไปทดลองทดสอบ การตัดไม้จริงๆกันเลยนะครับใน ผมทำสวนเป็นสวนลำไยนะครับวันนี้ไปตัดงานจริงกันเลยครับ ไม่ตัดแบบหาไม้ท่อนแล้วมาตัดให้ดูนะครับนี่ไปตัดงานจริงๆเลย จะผ่านไหมนะครับ แล้วจะใช้งานได้นานไหมนะครับ วันนี้ผมจะเอาแบตไป2ก้อนเลยนะครับแบตตรงนี้นะครับ ตัวนี้ นะครับ เป็น 5 แอมป์นะครับ แล้วก็จะพกตัวนี้ไปด้วยนะครับไป2ก้อน โอเคนะครับเดี๋ยวจะลองกดดู ตัวนี้จะมีเป็น safety switch นะครับ ต้องใช้นิ้วโป้งนะครับกดตรงนี้เข้าไปนะครับก็กดตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้เราต้อง ดึงเข้ามานะครับ นี่ฮะ ตัวนี้จะเป็น safety อีกตัวหนึ่งนะครับเวลาเรากดไปข้างหน้านะครับเขาจะไม่ทำงานนะครับ ตัวนี้ก็ จะลองกดดูนะครับ พอเราเติมน้ำมันปุ๊บนะครับเราเริ่มกดนะครับน้ำมันเขาจะมา เลี้ยงโซ่นะครับ ถ้าเกิดน้ำมันยังไม่เลี้ยงโซ่เราอย่าเพิ่งไปกดนานนะครับ เพราะว่าตอน เรายังไม่ได้เติมน้ำมันห้ามกดนะครับ รุ่นนี้จะมีตัวปรับนะครับ ปรับโซ่ตรงนี้นะครับ ต้อง น่าจะคลายล็อกตัวนี้ก่อนนะครับ เขาจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้นะฮะ อันนี้ล็อกนะครับอันนี้คลายล็อกแล้วก็หมุนมาทางนี้แล้วก็ ปรับระยะของโซ่ตรงนี้นะครับแล้วก็ล็อกนะฮะ ตัวนี้ก็ง่ายดีนะครับถ้าเกิดเป็น เลื่อยแบบนี้ต้องใช้เป็น ประแจขันนะครับ แต่ตัวนี้ใช้ระบบมือนะครับไม่ต้องพกประแจนะ ตัวนี้ มีน้ำมันเลี้ยงโซ่แล้วนะครับ กดแป๊บเดียวนะครับน้ำมันน่าจะมาเลี้ยงแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำมันหยดละมันล้นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว เราไปดูหน้างานกันนะครับ ผมจะไปในสวนตัดในสวนเลยนะครับเป็นยังไงนะครับ จับมือเดียวได้ นี่ทำฟืนฮะ ต้นไม้ในสวนนะฮะ แบตเตอรี่ ใช้ได้ นานไหมนะครับอันนี้สำคัญเลยนะครับ ก็จะบอกว่า ผมตัดแต่งกิ่งลำไยประมาณต้นขนาดนี้นะครับใหญ่อยู่นะครับ 3-4 ต้นนะครับ ประมาณ5ต้นนะครับ แบตยังไม่หมด1ก้อนนะครับ สมมติว่าถ้าเราตัด กิ่งเล็กๆปนใหญ่นะครับ ก็5ต้นนี่สบายๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ วันก่อนตัด ถือว่าตัดไป แบบสบายๆนะครับทั้งวันนะครับ แบต1ก้อนไม่หมดนะครับ แต่ถ้าตัด กิ่งใหญ่ๆนะครับประมาณ กิ่ง ขนาดนี้นะครับ น่าจะไม่พอนะครับ1วันนะครับมันขึ้นอยู่กับ ไม้ด้วยนะครับถ้าเป็นไม้เนื้อแข็งแล้วก็ไม่เหนียวนะครับ เราจะตัดได้เยอะนะครับแต่ถ้าเกิด เป็นไม้ที่ว่ามีความเหนียวอย่าง พวก ที่ขึ้นแถว ข้างๆไร่นะครับข้างสวนนะครับพวกนี้จะมีเปลือกที่เหนียวนะครับเวลาไปตัดนี่ มันเครื่องจะอืดนะครับแต่ถ้าเป็นตัด ต้นลำไยนะครับสบายๆเลยนะครับเป็นกิ่งลำไยนะฮะ วันนี้จะมีเสียงรบกวนนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้กับ เป็นฝายนะครับ ฝายน้ำล้นนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะมา ตัดข้างในให้ดูนะครับ ว่าเลื่อยโซ่นี่ เหมาะกับ การตัดประมาณไหนนะครับ ตอนนี้ฝนตกด้วยนะฮะ ก็คือถ้าเป็นกิ่งเล็กๆประมาณนี้ครับ ประมาณนิ้วมือนี่ครับ ไม่เหมาะนะครับ เพราะว่าเลื่อยโซ่เขาจะสั่นนะ แต่ถ้าเกิด เป็นกิ่ง ประมาณ ขนาดแขนนะครับ หรือว่าขนาด มือกำประมาณนี้นะครับ จะตัดได้ดีนะครับ ถ้ากิ่งประมาณนี้นะครับ ใช้เป็นเลื่อยชักจะดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะฮะ วันนี้ตัดฟืนด้วยนะครับเนี่ยครับ ตัดกิ่งไปทำฟืนนะครับ ครับเดี๋ยวจะตัด อันนี้ขนาดแขนนะครับ สังเกตเสียงนะครับเสียงไม่มีตกเลยนะครับ เสียงก็เสียงเดิมตลอด ถือว่าเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ลำไยนะครับ ตัวนี้จะเป็นโคนกิ่งเลยนะฮะ นี่ครับ เส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะประมาณ 3 นิ้วได้นะครับ3 นิ้ว 4 นิ้วนะฮะ ก็สบายๆนะครับ ถ้าเป็นกิ่งขนาด มือกำเนี่ยนะครับ ยิ่งสบายเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดให้ดู เราสามารถใช้มือเดียวจับก็ได้นะครับ ใช้ นิ้วโป้งนะครับ กด ตัว ล็อกนี่ครับ safety นะครับ แต่ถ้าเป็นกิ่งประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตัดให้ดูนะครับ มันจะสั่นนะครับ ไม่เหมาะนะครับ กิ่งแบบนี้ นะครับจะสั่นนะครับ มีการสั่นนิดนึงนะครับ ทีนี้ก็ ตัวนี้จะตัดไปทำฟืนด้วยนะครับ สรุปนะครับ ตอนนี้จะสรุปนะครับเลื่อยตัวนี้นะฮะ ใช้งานดีนะฮะ ถ้าตัดประมาณว่ากิ่งขนาดที่ผมตัดผ่านมานี้นะครับ ใช้งานนี่ ถ้าตัด เรื่อยๆไปนะครับทำงานไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งวันน่าจะพอนะครับ1ก้อนนะครับแต่ถ้าใช้งานหนักกว่านี้นะครับ เตรียมไว้2ก้อนก็ดีนะครับ ตอนนี้ ประมาณบ่าย 2นะฮะ เดี๋ยวมากดดูแบตเตอรี่นะฮะ นี่ครับ แบตเตอรี่เหลือ1ขีดนะครับ ตอนนี้ประมาณบ่าย 2 โมงนะครับ ก็ ถ้าตัดงานหนักๆเตรียมไว้2ก้อนนะครับ จะดีครับ คือพอแน่นอนนะครับสำหรับการตัดกิ่ง ลำไยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ งานรีวิวนี่ครับ เป็น เลื่อยโซ่นะครับ DEWALT DCM 565 นะฮะ ก็ใช้งานและประทับใจนะครับ ตอนนี้ ใช้งาน มาประมาณ 2-3 วันแล้วนะครับ ก็ ถือว่าผ่านนะครับ ใช้งานได้ดีมากนะครับ ก่อนหน้านี้ซื้อเป็นเลื่อยไฟฟ้ามานะครับ ใช้สายนะครับ ตอนนี้ เก็บไว้แล้วนะครับ เพราะว่าไม่สะดวกนะครับ แล้วเวลาใช้งานก็รู้สึกว่าตัวนี้จะใช้งาน smooth กว่านะครับ ตอนนี้น้ำมันน่าจะ หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปเติมน้ำมันนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ